มาดูกันต่อในช่องทางที่ เจ็ด โบนัส ALL SALE ห้าเปอร์เซ็นต์ของคะแนน คือการคำนวณรายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ของคะแนน จากยอดขายรวมทั่วโลกของบริษัท เงื่อนไขการได้รับโบนัสในช่องทางนี้ หนึ่ง. ต้องอยู่ในตำแหน่ง Star Diamond ขึ้นไป สอง. ต้องมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทในเดือนนั้น สาม. ต้องรักษายอดซื้อส่วนตัว ร้อย คะแนน หากครบทั้ง สาม ข้อนี้ คุณก็จะได้รับโบนัส ALL SALE ตามจำนวน point ที่คุณมีสิทธิ์ได้รับครับ
Okay.
เรามาดูการคำนวณจำนวน point กันนะครับ หากตอนนี้คุณมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน จะเท่ากับหนึ่ง point หากมีรายได้ สองแสน บาทต่อเดือน จะเท่ากับสอง point และจะได้ไม่เกินจำนวน point สูงสุดตามตำแหน่งที่คุณอยู่ครับ
Okay.
ตำแหน่ง Star Diamond จะได้รับสูงสุดหนึ่ง point ตำแหน่ง Crown Diamond จะได้รับสูงสุดสอง point ตำแหน่ง Blue Diamond จะได้รับสูงสุดสาม point และตำแหน่ง Double Blue Diamond จะได้รับสูงสุดถึงห้า point ครับ ตัวอย่าง ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง Star Diamond และมีรายได้กว่า สองแสน บาทต่อเดือน แม้ว่าตามรายได้จะคิดเป็นสอง point แต่คุณจะได้เพียงหนึ่ง point ตามสิทธิ์สูงสุดของตำแหน่ง Star Diamond ครับ ในทางกลับกัน หากคุณอยู่ในตำแหน่ง Double Blue Diamond ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับสูงสุดห้า point แต่ถ้าคุณมีรายได้เพียง สองแสน บาทต่อเดือน คุณก็จะได้เพียงสอง point เท่านั้นครับ ยกตัวอย่างการคำนวณของช่องทางที่ เจ็ด ครับ สมมุติว่าใน หนึ่ง เดือน บริษัทมีรายได้จากยอดขายทั่วโลก สิบ ล้านคะแนน โดย ห้าเปอร์เซ็นต์ของ สิบ ล้านคะแนน จะเท่ากับ ห้าแสน คะแนน นี่คือยอดคะแนนกองกลาง ที่เราจะเอามาคำนวณโบนัสให้ และมีจำนวนผู้ที่เข้าเงื่อนไขดังนี้ ตำแหน่ง Star Diamond สาม คน รวมเป็นสาม point ตำแหน่ง Crown Diamond สอง คน รวมเป็นสี่ point ตำแหน่ง Blue Diamond หนึ่ง คน รับสาม point และตำแหน่ง Double Blue Diamond หนึ่ง คน รับห้า point ครับ มีทั้งหมด เจ็ด คนที่จะได้รับโบนัสในช่องทางนี้ และมี point รวมทั้งหมด สิบห้า point ครับ จากนั้นนำคะแนนจากกองกลางที่คำนวณได้ ห้าแสน คะแนน มาหารกันกับจำนวน point สิบห้า point ก็จะได้เป็น สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม คะแนน ต่อ หนึ่ง point ครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเป็นการแจกโบนัสให้กับคนที่อยู่ในเงื่อนไขทั้งหมด เจ็ด คน
Okay.
ตำแหน่ง Star Diamond มี สาม คน คนละหนึ่ง point จะได้รับโบนัส สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท ต่อ หนึ่ง คน รวมเป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตำแหน่ง Crown Diamond มี สอง คน คนละสอง point จะได้รับโบนัส หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาทต่อ หนึ่ง คน รวมเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสอง บาทครับ ต่อไปตำแหน่ง Blue Diamond มี หนึ่ง คน รับสาม point จะได้รับโบนัส หนึ่งแสน บาท และสุดท้าย ตำแหน่ง Double Blue Diamond มี หนึ่ง คน รับห้า point จะได้รับโบนัส หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาทครับ ยิ่งตำแหน่งสูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้รับโบนัสมากขึ้นจากยอดขายทั่วโลกครับ